สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะครูตานะคะสำหรับ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นในรายวิชาชีววิทยานะคะก็จะเป็น รายวิชาในระดับม.6/2 นะคะซึ่งในรายวิชานี้ ครูตาก็จะเน้นเนื้อหาที่เกี่ยวกับออกสอบนะคะที่นำมาสอนนักเรียนนะสำหรับเรื่องแรกที่ครูตาจะนำมาสอนนะคะก็คือการลำเลียงสารเข้าออกของเซลล์นะคะส่วนคลิปนี้ครูจะมี เนื้อหานะคะให้นักเรียนฟังก่อนนะทีนี้พอนักเรียนฟังเนื้อหาจากคลิปนี้เสร็จปั๊บเดี๋ยวครูก็จะมีงานให้ทำนะคะทุกคนพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับดร.ผู้การใน Easy Biology ค่ะวันนี้เรามาคุยเรื่องของการลำเลียงสารเข้าออกเซลล์ค่ะ ซึ่งเซลล์ก็จะมีวิธีการลำเลียงสารเข้าออกจากเซลล์นะคะมี 2 แบบใหญ่ๆค่ะโดยแบบแรกค่ะก็คือเป็นการลำเลียงสารนะคะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงค่ะก็จะเป็นการลำเลียงสารที่มีขนาดเล็กนะคะอย่างเช่นก๊าซต่างๆค่ะกลูโคสนะคะหรือว่ากรดอะมิโนบางชนิดค่ะแบบที่2ค่ะคือการสร้างถุงล้อมนะคะก็จะเป็นการลำเลียงสารนะคะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ เรามาดูแบบแรกกันค่ะคือการลำเลียงสารผ่านเข้าออกเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงเลยนะคะแบบนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นอีก2แบบใหญ่ๆค่ะคือแบบ passive transport หรือแบบที่ไม่ใช้พลังงานค่ะซึ่งจะเป็นการลำเลียงของสารที่มีความเข้มข้นมากไปยังสารที่มีความเข้มข้นน้อยค่ะและ2ค่ะแบบ active transport นะคะหรือแบบที่ใช้พลังงานค่ะเป็นการลำเลียงจากสารที่มีความเข้มข้นน้อยไปสารที่มีความเข้มข้นมากค่ะในแบบ passive transport นะคะก็จะแบ่งออกเป็น3อันย่อยๆนะคะคืออันแรกค่ะคือการแพร่นะคะเป็นการลำเลียงสารค่ะจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารมากค่ะไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารน้อยค่ะและการแพร่นี้ก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งทั้งสองฝั่งค่ะมีความเข้มข้นของสารเท่ากันนะคะแล้วก็มีอัตราการแพร่เนี่ยไปและกลับเท่าๆกันค่ะโดยสารที่จะแพร่เข้าออกเซลล์นะคะส่วนใหญ่จะเป็นพวกของแก๊สต่างๆค่ะอย่างเช่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็แก๊สออกซิเจนค่ะอันที่สองนะคะก็คือการแพร่แบบ facilitate ค่ะเป็นการแพร่ที่จะต้องอาศัยโปรตีนขนส่งค่ะซึ่งจะใช้ในการลำเลียงสารที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะอย่างเช่น
ไอออนต่างๆกลูโคสแล้วก็กรดอะมิโนค่ะ
อันที่3ค่ะคือการออสโมซิสค่ะการออสโมซิสนะคะคือการแพร่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกห่างค่ะโดยน้ำจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีน้ำมากนะคะหรือบริเวณที่มีสารละลายความเข้มข้นต่ำนะคะไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อยค่ะหรือบริเวณที่สารละลายมีความเข้มข้นสูงค่ะซึ่งความเข้มข้นของสารละลายเมื่อเปรียบเทียบกับเซลล์นะคะก็จะแบ่งได้เป็น3แบบค่ะอันแรกนะคะคือ isotonic solution ค่ะซึ่งสารละลายภายนอกเซลล์ก็จะเท่ากับภายในเซลล์ค่ะซึ่งการออสโมซิสประเภทนี้ก็จะไม่ทำให้เซลล์นะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ อันที่ 2 ค่ะคือ hypotonic solution นะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในกรณีที่สารละลายภายนอกเซลล์ค่ะ มีความเข้มข้นต่ำกว่าภายในเซลล์ค่ะ ในกรณีนี้นะคะน้ำจากภายนอกเซลล์จะออสโมซิสเข้ามาภายในเซลล์ค่ะ จะทำให้เซลล์เต่งค่ะ ถ้าเป็นเซลล์พืชที่มีผนังเซลล์ล้อมรอบเนี่ยก็จะไม่กระทบอะไรมากนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นเซลล์สัตว์ค่ะ เซลล์อาจจะเต่งแล้วก็แตกออกได้ค่ะ อันที่ 3 ค่ะ hypertonic solution ค่ะ ในกรณีที่สารละลายภายนอกเซลล์นะคะ มีความเข้มข้นสูงกว่าภายในเซลล์ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ น้ำจากภายในเซลล์ค่ะ ก็จะออสโมซิสออกไปยังนอกเซลล์นะคะ ก็จะทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่า plasmolysis หรือเซลล์เหี่ยวนั่นเองค่ะ และมีเรื่องชวนคิดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราค่ะป่วยและคุณหมอจะให้น้ำเกลือทางสายยางหลายๆคนคงเคยเห็นนะคะ คุณหมอจะให้น้ำเกลือนะคะที่เป็นความเข้มข้นแบบ isotonic solution ค่ะ ซึ่งน้ำเกลือนี้จะมีความเข้มข้นเท่ากับเกลือภายในเลือดนะคะ ต่อไปเป็นการลำเลียงแบบ active transport นะคะ เป็นการลำเลียงของสารจากที่ที่มีความเข้มข้นน้อยไปยังที่ที่มีความเข้มข้นมากค่ะ ซึ่งการลำเลียงแบบ active transport นะคะจำเป็นที่จะต้องใช้โปรตีนขนส่งค่ะ แล้วก็พลังงาน ATP ค่ะ โดยการลำเลียงประเภทนี้นะคะ ก็จะพบในการลำเลียงของแร่ธาตุนะคะ จากดินเข้าสู่ในรากพืชค่ะ แล้วก็การเกิดโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มในเซลล์ประสาทค่ะ แบบที่ 2 ค่ะคือการลำเลียงโดยการสร้างถุงล้อมนะคะ ซึ่งจะเป็นการลำเลียงสารที่มีขนาดใหญ่ค่ะ ถ้าหากว่าลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์นะคะ เราจะเรียกว่า endocytosis ค่ะ แต่ถ้าลำเลียงสารออกนอกเซลล์เราจะเรียกว่า exocytosis ค่ะ มาเริ่มที่แบบแรกนะคะ endocytosis นะคะ ก็จะแบ่งเป็นอีก 3 แบบค่ะ แบบแรกคือ phagocytosis นะคะ เป็นการยื่นเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เพื่อไปโอบล้อมสารอาหารหรือสิ่งที่จะเอาเข้ามาภายในเซลล์ค่ะ อย่างเช่นการกินอาหารของอะมีบาค่ะ การกำจัดเชื้อโรคของเม็ดเลือดขาวนะคะ แบบที่ 2 ค่ะคือ pinocytosis นะคะ ก็จะเป็นการเว้าบุ๋มของเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปด้านในค่ะ และแบบที่ 3 นะคะก็คือ receptor mediated endocytosis ค่ะ ก็จะเป็นการเว้าบุ๋มของเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปด้านใน ซึ่งจะคล้ายๆกับ pinocytosis ค่ะ แต่แบบนี้ค่ะจะมีตัวรับจำเพาะของสารนะคะที่จะเอาเข้าไปด้านในค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าสารนั้นค่ะกับตัวรับจำเพาะที่อยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์มันตรงกันเยื่อหุ้มเซลล์ก็จะเกิดการเว้าบุ๋มเข้าไปนะคะ ตัวอย่างของการลำเลียงประเภทนี้นะคะ อย่างเช่นการลำเลียงคอเลสเตอรอลและก็ฮอร์โมนบางชนิดเข้าสู่เซลล์ค่ะ และสำหรับการลำเลียงสารออกจากเซลล์นะคะ หรือ exocytosis นะคะ สารที่จะออกจากเซลล์นะคะ จะถูกบรรจุไว้ในถุงค่ะ ที่เราเรียกว่าถุง vesicle นะคะ และถุง vesicle ค่ะจะเคลื่อนที่มายังเยื่อหุ้มเซลล์และเชื่อมถุง vesicle กับเยื่อหุ้มเซลล์ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะสารต่างๆที่อยู่ในถุง vesicle ค่ะ จะถูกลำเลียงออกไปยังนอกเซลล์ค่ะ ซึ่งการลำเลียงประเภทนี้ก็อย่างเช่น การลำเลียงฮอร์โมนอินซูลินค่ะ ออกจากเซลล์ค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้และอยากติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับชีววิทยานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนฟังคลิปนี้เป็นไงกันบ้างเอ่ยพอจะเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวครูจะสรุปสั้นๆให้ฟังอีกครั้งนะจากคลิปนี้ว่าเขาพูด เนื้อหา เป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูการลำเลียงของสารเข้าออกของเซลล์นะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะประเภทแรกก็คือผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงประเภทที่2ก็คือสร้างถุงล้อมหรือเวสิเคิลนะคะ เรามาดูอย่างแรกก่อน การผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรง ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทเหมือนกัน 1 แบบ passive transport คือไม่ใช้พลังงานแบบที่2คือ active transport คือแบบใช้พลังงานทีนี้เรามาดูแบบ passive transport แบบไม่ใช้พลังงานนะคะก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทประเภทแรกคือการแพร่นะคะ2 osmosis 3 facilitate นะคะนี่คือแบบไม่ใช้พลังงานนะทีนี้มาดูแบบที่2คือการสร้างถุงล้อมหรือ vesicle นะคะการสร้างถุงล้อมหรือ vesicle ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทเหมือนกันประเภทแรกคือ exocytosis คือการลำเลียงสารออกนอกเซลล์ประเภทที่2คือ endocytosis คือการลำเลียงสารเข้าภายในเซลล์นะคะประเภทที่2 endocytosis ก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทเหมือนกันนะคะประเภทแรกคือ phagocytosis 2 pinocytosis 3 endocytosis นะคะนี่คือเนื้อหาคร่าวๆที่ครูตาสรุปให้จากคลิปนี้นะคะ ถ้านักเรียนฟังคลิปนี้แล้วเดี๋ยวครูตาจะให้งานฟังทุกคนฟังให้ดีนะ ครูตาจะให้ทุกคนสรุปเนื้อหาจากคลิปที่ฟังออกมาเป็นแผนผังความคิดหรือว่า mind mapping นะคะคนละ1แผ่น นะเมื่อทำเสร็จแล้วให้ส่งมาทางไลน์กลุ่มม.6/2 นะคะ เดี๋ยวครูตาจะไปเขียนโพสต์ในไลน์กลุ่มอีกครั้งนะเกี่ยวกับใบงานที่ครูให้ทำนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะครูตาก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ
ว่าอาทิตย์อยู่นอก